สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ จะพามาทานนะคะ มาทานอาหารอร่อยอร่อยแต่ทำง่ายๆมากเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะ กะหล่ำปลีผัดสันคอหมูค่ะทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเรามีกะหล่ำของเราเองก็นำมาผัดได้เลยนะคะ ก็นำกะหล่ำที่เราซื้อมาหรือว่าจากสวนของเราเองนะคะก็ได้นะคะ แล้วก็สันคอหมูสักครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็กะหล่ำสักหนึ่งหัวนะคะ การที่เราจะ เราเลือกกะหล่ำก่อนนะคะ เอาไปจับเอากะหล่ำที่หัวมันหลวมๆนะคะ หัวมันจะหลวมๆไม่ถึงกับแน่นมากนะคะ มันจะผัดอร่อยนะคะเพื่อนๆคะ ถ้าแน่นมากนี้มันมันจะอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ที่มอคค่าคุณย่าผัดมาก็จะเอาแบบที่หลวมๆหน่อยนะคะนะคะ ก็นำกะหล่ำของเรามา ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำ ผ่าเป็นสี่ซีกแล้วก็ทำเป็นพอดีคำของเราตามชอบใจเลยนะคะ ชิ้นพอดีเลยนะคะถ้าเป็นกะหล่ำของเราก็ล้างแค่น้ำสองน้ำก็พอนะคะ แต่ถ้าเราซื้อมาจากตลาดนะคะ แนะนำให้ล้างด้วยน้ำซาวข้าวผสมเกลือป่นนะคะเพื่อนๆคะ เพราะเขาจะชะล้างสารเคมีได้ดีมากเลยนะคะ ล้างให้สะอาด สามถึงสี่ น้ำแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็มานำนำสันคอหมูของเรามาสไลด์บางๆเลยนะคะประมาณชิ้นประมาณเราชอบเลยนะคะเพื่อนๆคะ ก็ทำการผัดเลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ กระเทียมไทยของเราต้องมาแล้วค่ะ สักสองสามหัวนะคะ สักยี่สิบสามสิบจีบเลยนะคะ ทุบพอแตกนะคะ เอาไปผัดลงในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ เราก็ไปเจียวกระเทียมของเราให้หอมนะคะ เพราะได้กลิ่นหอมของกระเทียมสีเหลืองออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำสันคอหมูของเราที่เราพักไว้นี่ไปผัดพร้อมกันเลยนะคะ ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาสักหน่อยหนึ่งก็สุกแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกะหล่ำของเราที่พักไว้เลยนะคะ เอามาผัดรวมกันเลยนะคะเพื่อนๆคะ อื้อหือ ตอนนี้นะคะ หอมกลิ่นสมุนไพรหอมกลิ่นกระเทียมออกมาแตะจมูกมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ นำกะหล่ำของเราผัดไปผัดมาเลยนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ น้ำของกะหล่ำก็จะออกมาพอคลุกคลิกเลยนะคะ อื้อหือ ตอนนี้ทั้งหมู ทั้งสัทั้งสันคอหมู ทั้งกะหล่ำปลีของเราก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ ทำง่ายมากเลยนะคะสุกแล้วนะคะเนี่ยสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ หอมก็หอมค่ะ ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆคะ ปรุงรสด้วยเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ สักหนึ่งช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำปลาเลยนะคะ น้ำปลาขอบกระทะนะคะ จะได้กลิ่นหอมๆเลยนะคะเพื่อนๆคะ อือหือ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ ชิมดูนะคะ อือหือ น้ำจากผักออกมา น้ำจากกะหล่ำปลีของเราออกมานี่หวานฉ่ำเลยนะคะ หวานแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ น้ำขลุกขลิกของเราเลยนะคะ ก็ไม่ถึงกับมากนะคะ เพราะน้ำนี้เราไม่ได้เติมนะคะ จะออกมาจากผักเองนะคะ เพื่อนๆคะ ออกมาจากกะหล่ำปลีของเราเอง พอขลุกขลิก อือหือ แล้วถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็ตามด้วยเลยนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ตามด้วยเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดงของเราเลยนะคะ นะคะทำเป็นชิ้นนะคะ สไลด์เป็นชิ้นยาวๆเลยนะคะ ผัดลงไปอีกสุดท้ายตบท้ายเลยค่ะ อื้อหือ ตอนนี้กลิ่นพริกก็หอมฉุนอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ ถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ ปิดไฟยกลงพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รับรองว่าเมนูนี้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ มารับประทานมาชิมให้คุณย่ามอคค่าด้วยนะคะ มอคค่าคุณย่าขอไปรับประทานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ